ที่เรายืนอยู่นะครับ ก็คือจุดก่อสร้างอาคารรับน้ำบึงหนองบอน
โอเค
โครงการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำบึงหนองบอนลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับ
นี่คือตัวต้นเหตุไม่ใช่ตัวต้นทางไอ้ต้นเหตุ
สถานี ครับ
ต้นทางแล้วนับน้ำจากไหนจากบึงเนี่ยครับ
ครับผมรับน้ำจากบึงหนองบอนเนี่ย
ก็มีตัว regulate
มีครับมี
มีตัวปั๊ม
ปั๊มไม่มีครับจะเป็น
อ๋อเพราะลงท่อเลย
ครับลงปล่องเลยครับ
ปล่องลึกกี่เมตรนะ
ลึกประมาณ30 เมตรครับผม
ลบ30 เมตร
ครับ
ปล่องก็คืออุโมงค์เส้นผ่านตรงกลาง5
ใช่ครับ
เมตร
5 เมตรครับผม
โอ้แล้วคืบหน้าไปถึงไหนเนี่ย
ตอนนี้งานโครงสร้างหลักจากกันแล้วเสร็จแล้วครับเหลือแต่งานเครื่องกลและงานไฟฟ้าอันนี้คือประตู
แล้วตัวนี้คืออะไรเนี่ย นี่ของเก่าเนี่ย
ครับผม
เหล็กนะ
ครับ
ดูพื้นก่อนดูพื้นก่อน
ครับผม
อันนี้คือบึงหนองบอนเฮ้ยมันมี2บึงเหรอบึงหนองบอน
ครับ สามแบ่งเป็น3โซนครับ
3โซนนะ
3โซนที่เชื่อมถึงกันหมดครับผม
เชื่อมถึงกันหมดก็คือลูกกี่ลูกบาศก์เมตรบึงหนองบอน
บึงหนองบอนทั้งหมดนะ7 ล้านลูกบาศก์เมตร
โอ้7 ล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะบึงหนองบอนใหญ่มากนะ
ครับ ครับ
คือแล้วถามว่าแก้มลิงทั้งหมดของกรุงเทพได้มีประมาณ15 ล้านลูกบาศก์เมตรมั้ง
ครับผม
13 ล้านลูกบาศก์เมตรนั้นบึงหนองบอนถือเป็นตัวใหญ่นะ
ครับตัวใหญ่ครับผม
แล้วก็คือนี้คือตัวปล่องน้ำที่เอาน้ำเข้าออก
ไม่ใช่ครับตอนนี้เป็นช่องประตูเดิม
เหรอ อ๋อฝัดเวอย่างนี้เหรอ
ทำไว้ ครับ
หมายถึงช่องนี้นะครับคุณผู้ชม
ตรงอาคารรับน้ำปล่องรับน้ำที่อยู่ด้าน
ปล่องรับน้ำจากบึงหนองบอนครับ
อ๋อ นี่คือออกไปสู่คลอง
ใช่ครับคลองหนองบอนครับ
หนองบอนมันชื่อมีคลองมะขามอะไร
คือเรารับน้ำจากตรง
ชื่อเดียวกันไหม
คลองมะขามเทศครับจะอยู่
เมื่อกี้นะครับ
อันเดียวกันไหม
ด้าน
ส่งไปทางนี้นะครับ
คนละคลองครับ
แต่ว่าเชื่อมกันไหม
ทางสวนหลวงร9นะครับ เป็นคลองนะครับ
เชื
ทาง่นี้
อมกันครับเชื่อมกันตรงมุม
แล้วคลองหนองบอนลงที่ไหน
คลองหนองบอน
ไปลงอะไรลงคลองประเวศป่ะ
ก็ไปลงคลองตาช้างครับ
อ๋อแล้วแต่ตาช้างไปไหน
ตาช้างก็ไปออก ตัวที่คลองประเวศครับ
คลองประเวศใช่ไหมแล้วคลองเคล็ดเนี่ยเป็นคลองใหญ่ใช่ไหม
ครับครับผม
คลองเคล็ดวิ่งจากไหนไปไหนเนี่ย
คลองเพชรก็วิ่งจาก สุข แต่เส้นศรีนครินทร์อุดมสุขแล้วก็วิ่ง
อุดมสุข ขนานศรีนครินทร์ใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่ครับแล้วก็วิ่งออกไปที่
ครับอ่ะไปดูอุโมงค์ละไอ้นี่ขอรับน้ำหน่อย มันต้องเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยตามกำหนดการ
ครับขอบคุณครับ
ตามกำหนดการจุดนี้ประมาณ
ครับ
เดือน
ท่านผู้ชมดูนะ
ตุลาคมครับ
อันนี้คือเห็นไหมแผนที่
เห็นครับเห็นครับ
เห็นไหมก็เริ่ม
อาจารย์
เนี่ยนี่คือบึงหนองบอนที่บอกว่ามี3บึงนะ7 ล้านลูกบาศก์เมตร
ครับผม
อันนี้คือจุดแรกที่เราอยู่จุดหนึ่งก็เป็นอาคารรับน้ำบึงหนองบอนอันนี้จะเป็นท่อเป็นปล่องเนี้ยปล่องลงไปที่ระดับลบ30 เมตร
ครับ
ก็รับน้ำลงไปก็แล้วก็จากนั้นก็มาที่อันที่สองก็เป็นอาคารรับน้ำคลองหนองบอน แล้วก็นี่คือตัวอุโมงค์ก็จะวิ่งไปก็วิ่งขนานศรีนครินทร์แล้วก็หักเข้าอุดมสุข อันที่สามที่พังใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่
เพชรสาม
คลองอาคารรับน้ำคลองเคล็ดที่มีปัญหาหรือจะวิ่งจากนี่ไปนี่ก็ระยะทางประมาณ5
คลองเพชรครับ
กิโลเมตรนะผมวิ่งเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวดูนี่ก่อนแล้วจากนั้นก็4 5 6ไปแล้วสุดท้ายไปออกที่คลองบางอ้อไปอุโมงค์ดูดน้ำนี่ถามว่าทำไมต้องดูดเพราะว่าอุโมงค์มันอยู่ลบ30
ครับ
เมตรไง นะพอถึงจุดนั้นจะออกมาน้ำก็จะมีตัวดูดออกนะมันน้ำมันย้อนเข้ามาไม่ได้
ครับผม
ก็ต้องดูดออกที่คลองบางอ้อคลองบางอ้อก็อยู่แถวเขตบางนาแหละใช่ไหมเขตบางนาก็เป็นตัวที่ช่วยมันถ้าเกิดเสร็จแล้วพื้นที่ตรงนี้มันกี่ตารางกิโลเมตรนะที่ช่วยได้
ครับผมเป็น 85 ตารางกิโลเมตร
คือ 85 ตารางกิโลเมตรแถวประเวศบางนาพระโขนงได้ไหม
พระโขนงได้ครับ
ประเวศบางนาพระโขนงก็จะอยู่ใน
แล้วก็สวนหลวงบางส่วน
และส่วนหลวงมาส่วนก็อยู่ในรัศมีทำการของอุโมงค์ตัวนี้ก็จะมีปล่องรับน้ำเนี่ย7 ปล่อง แต่ปัญหาคือว่าพอปล่องมันมีปัญหาอันหนึ่งก็ต้องหยุดก่อนเดี๋ยวไปดูด้วยว่าแล้วผมว่าปัญหาหนึ่งที่ประชาชนเรื่องน้ำท่วมอาจจะไม่เท่าไหร่นะเรื่องการจราจร
ครับผม
ถูกไหมครับเพราะว่าไอ้ตรงคลองเพชรเนี่ยมันอยู่กลางถนนอุดมสุขเลยที่พังอ่ะตอนนั้นโอ้โหปิดถนนกันวุ่นวายเลยแล้วก็คนร้องเรียนเยอะอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน เข้าใจไหมพี่
ไปครับคุณผู้ชม
เข้าใจใช่ไหม
อันนี้อาจารย์ก็ตรวจงานจุดแรกแล้วนะครับ
ทดสอบก่อนว่าเข้าใจเปล่า ไม่ใช่
ได้อธิบายง่ายดี ผมว่าดีนะอาจารย์ คืออธิบายเนี่ยคือ ประชาชนผมว่าเข้าใจ ไอ้การระบายน้ำเนี่ยมันน้ำมาจากไหนแล้วไปยังไงอะไรเงี้ยนะ
คุณผู้ชมครับขณะนี้เราอยู่ที่สถานีสูบน้ำบึงหนองบอนแล้วนะครับ
อันนี้ของเก่า สวัสดีครับอยู่ทุกคืนไหมเนี่ย สถานการณ์เป็นไงมาถ่ายกันหน่อย นักว่ายน้ำนะ
ครับผม
อันนี้คือตัวเก่าอันนี้กี่ cusec น้ำกี่ cusec เนี่ยน้ำ มีปั๊มกี่ตัว
จะเข้าไหม
กี่ cusec ทำงานได้ครบไหม5 ตัว มีห้องน้ำเข้าไหมเนี่ย
ย้ายขอก่อนน้องไม่รู้
อยู่ไหนห้องน้ำอ้าวข้างบนเลยเหรอ อ้าวไป โอเค โอ้มีสนามไดครับด้วยเว้ย
ฝั่งนู้นนะจ๊ะ
อ๋อนี่เหรอตัว โอ้ดูก็ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ครับ
มีตัวแยกขยะด้วยเหรอ
ครับครับมี
ขยะเยอะเหรอไม่ยากขยะเยอะเนี่ย
อ๋ออันนี้น่าจะเข้ามาตรงสีฟ้า
ระวังหัวนะ ไม่ใส่หมวกมันไม่ใส่หมวกได้นะ ไม่มีอะไรร่วงนะเดี๋ยวดราม่าอีกอ๋อเรียกปล่องโอเค
วาง ดูทางด้วยดูทางด้วย
ครับผม
ดูแล้ว
มา
มันน่าเยอะ
ปล่อง diameter เท่าไหร่นะ
ระวังดูทางด้วยดูพื้นด้วยดูพื้น
ปล่อง diameter 15 เมตรครับ
ดูพื้น
เฮ้ย15 เมตรเลยเหรอ
ค่อยๆไปได้ไม่เป็นไรไกลๆหน่อยก็ได้แล้วค่อยไกลๆ
ลงไป
จะอยู่ด้านหลัง
ไม่
เนี่ยไอ้ปล่องอย่างนี้เหรอ
ถ่ายไกลๆก่อน
อ๋อทำไมมันใหญ่โตอย่างเงี้ย อ้าวหวัง
ครับ
อันนี้คือช่องรับน้ำจากบึงหนองบอนอันนี้ก็เป็นตะแกรงอันนี้คือตัวแยกขยะนะมันจะมีตัวที่ตักขยะ นะแล้วก็จะมีตัว conveyor ไป เขาคิดว่าอาจจะมีขยะเยอะแต่บึงหนองบอนไม่น่าขยะเยอะนะเพราะว่าคือจะต้องมีตัวกรองก่อนไม่ให้ขยะลงไปในอุโมงค์ไงแล้วปล่องอยู่ไหนนะตรงนู้น
ปล่องอยู่ด้านหลังครับ
ด้านหลังที่มีปล่องเลยขนาด diameter 15 เมตร
15 เมตรครับ
เป็นปล่องลงไปเงี้ย นะลงไปเงี้ย15 เมตรเพื่อเอาน้ำลงไปที่อุโมงค์ ด้านล่างที่วิ่งที่ระดับลบ30 เมตร
เจ้าพระยา
แล้วไอ้ตัวระหว่างทางก็15 เมตรเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้ปล่องนี่15 เมตรหมดเลย
ครับ
ทำไมมันใหญ่จังอะ
มีบางปล่องที่เป็นดีวอลก็มีครับ
อ๋อดีวอลสี่เหลี่ยมนะ
ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมตรงนี้เป็นตัวกรองน้ำนะครับกรองขยะนะครับ
อันนี้เป็นดีวอลหรือเป็น
ลึกทีเดียวนะครับคุณผู้ชม
ร้อยเยอะนะ ระวังหัวนะ ไอ้ผมจะวิ่งไปยังไงเนี่ย วิ่งไปเส้นของเพชรไหมเนี่ยเฮ้ยวิ่งเส้นไหนอ่ะ วิ่งริมคลองเหรอ
ครับผมริมคลองครับ
ไปได้คลองก็ได้นะก็เรียง
ไปได้ตลอดทาง
อ่ะใครจะพาไปเนี่ย
ต้องมีผู้นำแล้วถ้างั้นไม่รู้ทางเดี๋ยวดู
ไปแค่นี้เหรอ ครับผม
Google Map
โอเคไปทางนี้ ทางนี้บอกว่า
นี่ได้เส้นทางใหม่แล้ว ไม่ใช่นี่สำรวจเส้นทางโอ้ย คลองนี่ไปแสนแสบประจำยังวิ่งเลย
พี่จวบอยู่ไหนพี่จวบ มาดิ
<laughs> พักโฆษณาสักครู่นะครับ
จวบนี่
พี่โจบจะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ พี่โจบจะเป็นพี่นำทางของเราในวันนี้นะครับ กับ
อ๋อออกจากนี้ห้าตัวลงเก้าเหรอ
ทางเส้นใหม่
โอเค
ซึ่งเราจะไปทะลุสวนหลวงร.9นะครับคุณผู้ชม
วันนี้